สวัสดีครับวันนี้มาพบกับผม DelTar อีกแล้วนะครับ กับรายการห้องพี่จะเปิดสวนสัตว์นะครับ สัตว์เลี้ยงของผมที่จะมาแนะนำให้เพื่อนๆได้รู้จักในวันนี้นะครับ ก็คือมดนั่นเองนะครับ มดตัวนี้นะครับคือสายพันธุ์มดตะลานนะครับ เป็นมดที่เลี้ยงง่ายนะครับ มีขนาดปานกลางนะครับ ไม่เล็กมากไม่ใหญ่มากนะครับ มีทั้งมดงานมดทหารมดนะครับ แบ่งออกเป็นสองประเภทใหญ่ๆ นั่นก็คือ fully contact กับ semi contact นะครับ ซึ่งมดตะลานเป็นมดประเภท fully contact นะครับ ซึ่งเป็นมดที่จะเก็บสะสมอาหารในตัวเองก่อนที่จะบินออกมาสร้างรังใหม่ ซึ่งวิธีการเริ่มเลี้ยงนะครับ การเลี้ยงมดง่ายมากเลยครับ เริ่มจากการที่เรามีหาหลอดทดลองมานะครับ ใส่น้ำไปในหนึ่งส่วนสามของหลอดทดลองนะครับ แล้วก็เอาสำลีคั่นกลาง ใส่นางพญาลงไป แล้วก็เอาสำลีปิดทางเข้าไว้นะครับ ไม่ให้มันออก แล้วก็เอาไปไว้ในที่มืดนะครับ ห้ามรบกวนนะครับ รอจนกว่าจะมีมดงานตัวแรกออกมา หลังจากที่มีมดงานตัวแรกออกมาแล้วครับ เราถึงจะเริ่มให้อาหาร ซึ่งอาหารก็คือน้ำหวานนะครับ น้ำผึ้งผสมน้ำหยดให้มดกินนะครับ สักประมาณอาทิตย์ละครั้งถึงสองครั้ง แล้วก็ให้บ่อยขึ้นตามจำนวนมดที่เพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็มีเป็นให้พวกหนอนแมลงนะครับ เพราะว่ามดต้องการสารอาหารก็คือโปรตีน แล้วก็พลังงานก็คือน้ำตาลนะครับ แล้วเราก็มาดูการกินอาหารของมดกันนะครับ ก็คือมดงานนะครับก็จะออกมาหาอาหารนะครับ มาจับแมลง มาหาเศษอาหารหรือมาดูดน้ำหวาน เพื่อนำกลับไปให้มดที่อยู่ในรัง มดนะครับจะมีสองกระเพาะนะครับ ก็คือกระเพาะโซเชียลแล้วก็กระเพาะส่วนตัวของตัวเองนะครับ ซึ่งหน้าที่ของกระเพาะโซเชียลนี่ก็คือเป็นกระเพาะเอาไว้แบ่งอาหารให้กับเพื่อนๆภายในรังนะครับ มดก็จะเอาไปป้อนผ่านปากนะครับ ให้กับมดงานตัวอื่นๆ แล้วก็นางพญานะครับ เพื่อเป็นพลังงานในการออกไข่แล้วก็ทำงานของมดทุกตัวนะครับ และที่เลี้ยงนะครับ พอเรามีมดเพิ่มขึ้นมาประมาณหนึ่งนะครับ เราก็จะเลี้ยงใส่ในกล่องพลาสติกเล็กๆก็ได้นะครับ โดยการเอาหลอดทดลองนะครับไปใส่ในกล่องนะครับ เจาะรูให้อากาศแล้วก็ทาด้วยแป้งนะครับ วิธีก็คือเอาแป้งผสมแอลกอฮอล์นะครับ แล้วก็ป้ายไปที่ขอบของที่เลี้ยงนะครับ เพื่อไม่ป้องกันไม่ให้มดปีนออกมานั่นเองนะครับ ก็มีตกแต่งใส่หิน สามารถปูพื้นด้วยดินได้นะครับ แต่ของผมไม่ได้ใส่นะครับ ก็ไม่ได้เป็นไร เอาละครับ ก็คร่าวๆนะครับสำหรับการเลี้ยงมดนะครับ ผมยังมีมดอื่นๆอีกนะครับ เอาไว้เป็นคลิปหน้านะครับ ก็ฝากเพื่อนๆติดตามชมด้วยนะครับ ไว้พบกันใหม่นะครับ บ๊ายบาย